อีพ่อ
โอ้
หนูบอกว่าจังไหน
แม่งเกือบกับพ่อใส่ไปในลูกกู คือสิฟ้าวแห้ง ไม่หยังล่ะอาอาย
หนูบอกอีพ่อว่าห้ามเดาแห้งไหมจ๊ะ
มันเป็นการแสดงไหมลูก
มัน
หนูรู้ค่ะว่าเป็นการแสดง
โอ้เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะหลาน
พ่อรักหนูนะลูก
หลานก็บ่เข้าใจ
ไม่ อืม
ป้าเหมยเนี่ยนี่
ไม่ใช่
พ่อไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
พ่อ
เกือบกับบ่ใส่
พ่อทำไมเด้าแรง
พ่อห้ามเด้าแรงสิพ่อ พ่อห้ามเด้าแรงต่อไปนี้พ่อห้ามเด้าแต่แต่ว่าป้าป้าเด้าพ่อได้ใช่ไหม
ไม่ได้
โอ้ย
ป้าเด้าพ่อได้ใช่ไหม
เดี๋ยวให้มันไปนอนซะก่อนเจ้าจะเฝ้าเห็ด
มามิ มาอุ้มหลานไปนอนค่ะ มันสิล่ำสิ่งบ่จบขึ้น
ไปไปไปมือไปเรียนหนังสือมันสิไปบ่ได้ไปลูกไป
ไปเร็วๆ
เดี๋ยว
ไอ้นั่นคือมึนเดี๋ยวสัว
พ่อสัญญานะว่าพ่อจะไม่เด้าแรง
ไม่เด้าแรงครับผม
มาป้าก็สัญญามา มาเร็วๆมาสัญญากัน
โอ้ยเนาะ
<laughs>
พี่พี่มาทางนี้ลูก
ป้าบ่เดาอีหลี แม่งบ่เสียใจกูเลยบัดที่นี่
พ่อสัญญากับหนูนะว่าพ่อจะไม่เด้าแรง
ครับ
กูบอกแล้วตัวอย่าพาลูกพาเต่ามาล่ำเนาะ พามาล่ำมันก็ไปเอ็กซี่แล้วมันเดาได้เองมันสิเดาได้ติ ฮะ
หนูสิไปจอบเบิ้งอยู่หน้าหาน
จอบเบิ่งเขาหน้าห้านอีก
ไปนอนไปนอนมันสิไปโรงเรียนบ่ได้มืออื่น
ได้
ได้จังไหนไป
ไปไปเที่ยงก็ได้จ้ะ
แม่มึงอย่าไปโรงเรียนเที่ยง
พอมึงเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนติ ที่ไปเที่ยงจังไหน ไปนอน
พ่อต้องสัญญากับหนูก่อนว่าพ่อสิบ่เดาแห้ง
อ่ะพอไปเดาแรงลูก
สาธุ
ลองอยู่คนละบองก็ได้นกลองอยู่ทั้งพุ่นละ โอ้ยกูมานายแท้เนาะ
แต่เล็กจนโตโออนิจาพรสวรรค์
มึงบักเสียจะทานมันยังบ่มาอุ่นอัวเลย เอาลูกไปนอน
ชอบเพลงเพลงเสียงลำวันนี้มาขอให้แฟนช่วยจำชื่อเสียงเรียงนาม โหสัก ทางมืดมนช่วยส่องทางลูกคีพระพรหลวงพ่อทางแม่ธรณีผมของลูกพยายามเมื่อตอนร้องลำขอให้แฟนรักขอให้แฟนหลงชื่อเสียงมันคงอยู่ในดงแสงสีลูกลองลูกเต้นอยู่บนเวทีช่วยเปล่งราศีที่เสียงร้องมือชื่อ